โครงการเด็กดี v-star ทำให้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเดิน การนั่งสมาธิและก็การจัดรองเท้าครับ
ได้ทั้งมิตรภาพ แล้วก็ได้ทั้งความรู้เกี่ยวกับด้านพระพุทธประวัติ
เด็กเปรียบเสมือนเยาวชนของชาตินะคะผ้าขาวเราชาวไทยนะคะนับถือศาสนาพุทธประจำชาตินะคะเราควรจะปลูกฝังในเรื่องนี้
เราโรงเรียนชายแดนใต้ดีใจค่ะที่มีโครงการมาถึงนะคะ เพื่อพัฒนาเด็กของเราในวันนี้ให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้า
มาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มารวมใจรวมพลัง มาเป็นเยาวชนต้นแบบมาสร้างโลกให้สวยงามให้โลกตามเธอทุกอย่าง
ดิฉันชื่อนางสาวทัชกรจิวัฒนาชวริตกุล
มาช่วยกันทำความดี
โรงเรียนตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาสค่ะ หนูได้ทั้งมิตรภาพ แล้วก็ได้ทั้งความรู้เกี่ยวกับด้านพระพุทธประวัติ โดยที่หนูเนี่ยได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนตันหยงมัด มาแข่งขันตอบปัญหาพระพุทธศาสนาค่ะ ได้รางวัลค่ะรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ค่ะ หนูอยากให้โครงการนี้เนี่ยจัดในหลาย ๆ จังหวัดค่ะ เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีมาก ๆ ปลูกฝังทั้งด้านจิตใจทั้งด้านคุณธรรมให้แก่เยาวชนค่ะ เพราะว่าเยาวชนเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นแรงผลักดันของประเทศชาติค่ะ จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้า โดยที่มีคุณธรรมและจริยธรรมค่ะ ในปีหน้าหนูจะมาเป็นสตาฟให้กับโครงการเด็กดี v-star ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายจักรพัฒน์โคสวิดา โรงเรียนเทศบาล1ราษฎรบำรุงครับ โครงการเด็กดี v-star ทำให้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเดิน การนั่งสมาธิและก็การจัดรองเท้าครับ ผมได้มาสอบได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ครับ
จับมือก้าวไปเพื่อทำความดี
ผมรู้สึกตื้นตันใจดีใจที่ได้รับรางวัลนี้ครับ
คือ เยาวชนรุ่นใหม่ ไฟทำความดีดังดาวทอประกายให้เป็นประวัติศาสตร์วันนี้ ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนไปเพราะฉันและเธอเราคือ V-star ประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น ด้วยความดีสว่างสวยใจจะช่วยกันเพื่อวันแห่งฝันยิ่งใหญ่
คุณครูชื่อคุณครูใจรัตน์พรหมรักนะคะ จากโรงเรียนเทศบาล1ราษฎรบำรุงอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะ วันนี้มีความรู้สึกยินดีและตื้นตันมากนะคะ ที่เด็กนักเรียนของเราได้เข้าร่วมในโครงการเด็กดี v-star นะคะ ทางโรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมมาทุกๆปีนะคะ เป็นโครงการที่ดีมากสามารถฝึกและปรับพัฒนานะคะ ให้เด็กปรับปรุงตัวเอง จากที่นักเรียนไม่มีระเบียบวินัย ไม่มีความตรงต่อเวลา ไม่มีความรับผิดชอบ นักเรียนสามารถพัฒนาตนเอง และเอาชนะใจตนเองได้ในการฝึกฝน กิจวัตรประจำวัน นักเรียนเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ และเป็นศิษย์ที่ดีของคุณครูนะคะ เราโรงเรียนชายแดนใต้นะคะ ดีใจค่ะที่มีโครงการเหล่านี้มาถึงนะคะ เพื่อพัฒนาเด็กของเราในวันนี้ให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้านะคะ คุณครูสัญญาค่ะ ว่าคุณครูจะเป็นคุณครูที่ดี และสร้างเด็กที่ดีเพื่อพัฒนาชาติไทยของเราต่อไปค่ะ คุณครูนี่ตื้นตันใจเลยค่ะ ที่นักเรียนมาแล้วนักเรียนสามารถเดินไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ค่ะ
เพื่อทำให้โลกนี้ สว่างไสวัย ขจัดความมืดสลายในทันที
ขอให้เรามั่นใจ ที่ได้มายืนอยู่ที่ตรงนี้
ดาวทุกดวงล้วนเป็นดาวแห่งความดี
สวัสดีค่ะ นางอมรรัตน์คงสุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล
และจะเป็นต้นแบบที่ดีตลอด
วัดประชาภิรมย์สำนักการศึกษาเทศบาลเมืองนราธิวาสกิจกรรมเด็กดี v-star ประจำปี 2567 ต้องขอขอบคุณวัดใหญ่วัดพระธรรมกายนะคะ ที่จัดโครงการเด็กดี v-star เด็กเปรียบเสมือนเยาวชนของชาตินะคะผ้าขาวเราชาวไทยนะคะนับถือศาสนาพุทธประจำชาตินะคะ นักเรียนคงจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ให้เป็นคนดีของชาตินะคะ แล้วก็เป็น แรงผลักดันทางด้านพระพุทธศาสนาให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไป
ได้กินอาหารที่อร่อยๆค่ะธรรมะทำให้ผมรู้สึกสบายใจค่ะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเรามันดีขึ้นอีกระดับหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ภูมิใจค่ะผมอยากให้มีโครงการนี้จัดขึ้นอีกค่ะขอบคุณคุณครูที่พาผมเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
หนูขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน แล้วก็อาจารย์ทุกคนที่ให้ความกรุณาเมตตาพวกหนูสนับสนุนโครงการนี้ หนูอยากให้โครงการนี้สืบสานไปเรื่อยๆค่ะ
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวของบุญ News ในทุกช่องทางค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนา ทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ